สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เข้า กินง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่แหละทุกคน และอยากมาเด้อพี่น้อง ให้กดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วก็ อย่าลืมอุดหนุนแป้งน้องเงินเยอะๆนะจ๊ะขนมจีนด้วยนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย